เรื่องเล่าเท่าที่รู้ เล่าเรื่องโดย ศราวุธ ชัยดี เคยไหมครับ รีบมากกลัวไม่ทัน แต่สุดท้ายก็ทัน พอเวลาผ่านไปกลับมาคิดย้อนหลัง รู้งี้ไม่น่ารีบเลย สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าเท่าที่รู้ อี พี ที่สิบสี่ ในโลกแห่งการแข่งขัน ความรวดเร็วถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ในบางสถานการณ์หรือบางการตัดสินใจ ถ้าเราช้าไปเพียงนิดเดียว ก็อาจจะเสียโอกาสไปเลยก็ได้นะครับ ดังนั้นจึงนับได้ว่าความรวดเร็วมีประโยชน์ไม่น้อยกับชีวิตของเรา ทั้งชีวิตส่วนตัวและชีวิตการทำงาน แต่สิ่งที่มีประโยชน์อย่างความรวดเร็วนี้ ในบางสถานการณ์หรือบางจังหวะ อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย หรืออาจจะถึงขั้นเกิดโทษเลยก็ว่าได้ครับ ดังนั้นในการตัดสินใจหรือลงมือทำอะไรบางอย่าง เราต้องแยกแยะให้ดีว่าอะไรควรเร็ว อะไรควรช้า ดังที่ท่านอดีตประธานเครือสหพัฒน์ คุณเทียม โชควัฒนา ได้กล่าวเอาไว้เป็นปรัชญาว่า เร็วช้าหนักเบา บางสถานการณ์ที่ควรใช้ความรวดเร็ว ก็ควรจะรวดเร็ว บางสถานการณ์ก็ต้องรอจังหวะไปก่อน ถ้ารีบไปอาจจะพลาดพลั้ง หรือไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไร และต้องรู้ด้วยว่าอะไรควรทุ่มเทมาก อะไรยังไม่ควรทุ่มเทมาก สำหรับในวันนี้ผมจะพูดถึงสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่ผมพูดเมื่อตอนต้นนะครับ นั่นคือตรงข้ามกับความรวดเร็ว นั่นก็คือความช้านั่นเองครับ ความช้าก็เช่นเดียวกันกับความรวดเร็วครับ นั่นคือมันมีทั้งคุณและโทษ ที่ผมเลือกพูดถึงเรื่องความช้า เพราะว่าความช้ามักถูกมองในเชิงลบ เช่นใครทำอะไรช้าๆ ก็จะถูกมองว่าไม่มีชีวิตชีวา ขาดความกระตือรือร้น ไม่มีประสิทธิภาพ หรือจะเรียกง่ายๆว่าขี้เกียจก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็จริงครับ และสุดยอดของความช้าที่ถูกมองว่าเลวร้ายที่สุด ก็คือช้าแบบที่ไม่เห็นวี่แววของความเคลื่อนไหว ช้าจนนิ่งอยู่กับที่ สิ่งที่คิดว่าจะทำก็ไม่ยอมลงมือทำสักที บางคนก็เสียชีวิตไปเสียก่อน โดยที่ไม่ได้ทำในสิ่งที่บอกว่าอยากทำและควรลงมือทำตั้งนานแล้ว ซึ่งพฤติกรรมไม่ยอมลงมือทำสักที เราเรียกกันว่า ผัดวันประกันพรุ่ง เช่น บอกว่าอยากออกกำลังกาย แต่บอกว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยววันหน้าค่อยออก อยากเริ่มออมเงิน แต่บอกว่าเดี๋ยวก่อน วันหน้าหรือเดือนหน้าค่อยเริ่มก็แล้วกัน พอเดือนหน้ามาถึงก็เหมือนเดิมอีกครับ จากเดือนเป็นปี จากปีเป็นหลายสิบปี ก็ยังไม่ได้เริ่ม นี่แหละครับคือด้านลบของความช้าหรือการผัดวันประกันพรุ่ง การผัดวันประกันพรุ่งแบบที่พูดมาเป็นการทำให้ชีวิตเสียโอกาสในสิ่งดีๆ อย่างน่าเสียดายมากๆนะครับทำไมถึงบอกว่าเสียโอกาสและน่าเสียดาย เพราะมันเป็นสิ่งที่เราบอกว่าอยากทำและเมื่อทำแล้วมันจะเกิดประโยชน์ขึ้นอย่างแน่นอน และที่สำคัญครับมันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องรอจังหวะอะไรเลย เริ่มเร็วก็ไม่ได้ทำให้เสียหายอะไร ด้านลบของความช้าหรือการผัดวันประกันพรุ่ง มันเกิดขึ้นจากการที่เรานำไปใช้ไม่ถูกต้อง หรือจับคู่ผิดนั่นเอง ตราบใดที่เรานำการผัดวันประกันพรุ่งไปใช้กับสิ่งที่ควรรีบทำ ผลมันก็ย่อมออกมาเป็นด้านลบเสมอครับ ถ้าอย่างนั้นเราจะเลิกนิสัยผัดวันประกันพรุ่งไปเลย แล้วสร้างนิสัยทำทุกอย่างให้รวดเร็วแทนทั้งหมดเลยดีไหม ก็น่าจะดีนะครับ แต่ผมได้กล่าวไปในตอนต้นแล้วว่าความรวดเร็วถึงแม้จะมีข้อดี แต่ก็ทำให้เกิดโทษได้เหมือนกัน ดังนั้นถ้าตัดนิสัยผัดวันประกันพรุ่งออกไปเลย ก็เท่ากับว่าเราได้ทำลายสิ่งที่จะถ่วงดุลอำนาจกับความรวดเร็วทิ้งไปด้วย ดังนั้นเราอาจจะไม่ถึงกับต้องทำลายมันทิ้งนะครับ แต่ลองย้ายที่อยู่ให้กับมัน ให้มันได้อยู่กับสิ่งที่ควรคู่กัน แล้วอะไรบ้างล่ะครับ ถ้าอยู่กับการผัดวันประกันพรุ่งแล้วจะเกิดผลดีกับชีวิต สิ่งเหล่านั้นก็คือทุกๆเหตุการณ์ที่ควรไตร่ตรองโดยรอบคอบก่อนทำ หรือเป็นเหตุการณ์ที่มีทั้งข้อดีและข้อเสีย บางทีมีคนมาเร่งเร้าและมาโฆษณาชวนเชื่อขายสินค้าบางอย่างให้กับเรา ถ้าเรารีบตัดสินใจซื้อ สิ่งที่เราสูญเสียอย่างแน่นอนก็คือเงินนั่นเองครับ และเรื่องการซื้อของเนี่ยแหละครับ บางอย่างซื้อมาแล้วมารู้ตัวทีหลัง ก็เพิ่งจะนึกได้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับชีวิตเราเลย ไม่รู้ว่าซื้อมาทำไม ไม่ใช่เฉพาะสินค้าที่มีคนมาเร่งเร้าขายเท่านั้นนะครับ บางครั้งก็เป็นสินค้าที่เราอยากได้นี่แหละครับ บางทีเก็บเงินมาตั้งนานเพื่อซื้อสิ่งนี้ บางคนก็อาศัยการเก็บเงินด้วยตัวเองไม่ทันใจ ก็ไปกู้เงินมาซื้อ หรือซื้อแบบผ่อนชำระ แต่พอซื้อมาแล้วก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่า จริงๆแล้วเราไม่ต้องซื้อสิ่งนี้ก็ได้นี่นา แต่ก็สายไปแล้วครับ เพราะว่าเราเสียเงินไปแล้ว ที่จริงบางอย่างอาจจะนำไปขายได้ครับ แต่ก็มักจะขายได้ราคาต่ำกว่าตอนที่ซื้อมา เช่นรถมือสอง ถึงแม้จะสภาพดีแค่ไหน แต่ก็ยากครับที่จะขายให้ได้ราคาเท่ากับตอนที่ซื้อมา และที่ร้ายกว่านั้น บางอย่างอาจจะขายยากหรือขายไม่ได้เลย นอกจากจะไม่ได้เงินคืนมาแล้วยังกลายเป็นภาระอีกนะครับ บางอย่างเป็นของที่มีค่า แต่ผมวงเล็บไว้นิดนึงนะครับ เป็นของที่มีค่าแต่ไม่มีประโยชน์ครับ ด้วยความที่มันเป็นของมีค่าเนี่ย ก็จะกลัวคนมาขโมย หรือหลายๆอย่างครับ อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้กลัวคนมาขโมยนะครับ แต่มันเป็นสิ่งที่ต้องมีการจัดเก็บหรือหาที่ทางให้มันอยู่ สิ่งที่เราจะสูญเสียตามมาก็คือพื้นที่ใช้สอยในบ้านครับ บางคนมารู้ตัวอีกที บ้านก็ถูกยึดไปโดยข้าวของที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ไปหมดซะแล้ว นี่แหละครับ ตัวอย่างผลของการใจเร็วด่วนได้ โดยไม่ได้คำนึงถึงการใช้ประโยชน์จริงๆ ถ้าเราแยกแยะประโยชน์ใช้สอยกับความอยากได้ออกจากกันได้ ปัญหาเหล่านี้ก็จะลดลงครับ อาจจะไม่ถึงกับไม่เกิดขึ้น แต่มันจะช่วยลดลงได้ ถ้าเราพอแยกแยะได้แล้วว่าสิ่งที่เราอยากได้มันเป็นสิ่งที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นกันแน่กับชีวิตเรา ในลำดับต่อไปสิ่งที่เราจะต้องเอาชนะให้ได้ก็คือความอยาก คราวนี้เราก็มาจัดการกับความอยาก โดยการนำนิสัยผัดวันประกันพรุ่งมาใช้กับมัน พอเกิดความรู้สึกอยากซื้อขึ้นมาเมื่อไหร่ ต้องรีบทำตัวให้ขี้เกียจแล้วก็บอกกับตัวเองว่า วันนี้ขี้เกียจออกไปซื้อ หรือขี้เกียจกดสั่งซื้อ ขี้เกียจโอนเงิน เอาไว้วันหลังค่อยว่ากันใหม่ก็แล้วกัน แล้วก็พยายามทำแบบนี้ทุกครั้งที่เกิดอารมณ์อยากซื้อของเหล่านี้ขึ้นมาครับ นอกจากการผัดวันประกันพรุ่งที่จะสูญเสียเงินให้กับสิ่งที่ไม่แน่ใจว่าจะมีประโยชน์หรือไม่แล้ว เราควรใช้การผัดวันประกันพรุ่งกับอะไรอีก ก็ต้องบอกว่าทุกอย่างเลยครับ ที่มีความสูญเสียหรือแฝงไว้ด้วยผลร้ายที่จะเกิดขึ้นในภายหลัง เช่นสูญเสียเวลา สูญเสียสุขภาพนะครับ หรือเป็นเรื่องที่ทำแล้วจะผิดศีลธรรม หรือทำแล้วจะผิดกฎหมายนะครับ จะดีไหมครับ ถ้าเราอยากเล่น Facebook แต่บอกตัวเองว่าขอผัดไปก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาเล่น นอนนานแล้วอยากนอนต่อ บอกกับตัวเองว่าขอผัดไปก่อน ไปทำอย่างอื่นก่อน เดี๋ยวค่อยมานอนต่อ อยากกินอาหารมันๆ วันนี้ยังไม่กินดีกว่า ไว้โอกาสหน้าก็แล้วกัน ขี้เกียจทำงานสำคัญ ก็บอกกับตัวเองว่ายังไม่ขี้เกียจดีกว่า เอาไว้งานเสร็จค่อยขี้เกียจก็แล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นความช้า ความเร็ว ความขยัน หรือความขี้เกียจ ถ้ามันอยู่ถูกที่ถูกจังหวะ มันย่อมมีประโยชน์ของมันเสมอ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องเล่าเท่าที่รู้ สวัสดีครับ